เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมการปลูกผักเครือแห กสิกรรมไร้สารพิษ จากจังหวัดอำนาจเจริญ และอำเภอสำโรง จำนวนพี่น้องเกือบ ยี่สิบ ท่าน มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกผักข้างอาคารบวรค่ะ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น พี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนำกล้าผักที่มาวันนี้ เป็นกล้าผักที่พี่น้องแต่ละท่านร่วมด้วยช่วยกัน ในการเพาะเพื่อนำมาปลูกที่บ้านราชธานีอโศก หลังจากเจอวิกฤตน้ำท่วม เป็นการสานพลังกับหมู่มิตรดี ถึงแม้อากาศจะร้อน แต่ทุกท่านก็มีรอยยิ้มได้ เป็นผู้ให้ บรรยากาศจะเป็นไปอย่างไรนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะที่ที่มีพี่น้องเครือข่ายหรือว่าเรียกทางตับอโศกเรียกว่าเครือแหจากอำนาจเจริญและอำเภอสำโรงมาร่วมด้วยช่วยกันปลูก
อืม
เวลาเรามีกิจกรรมมีการงานพี่น้องกลุ่มนี้ก็จะมาร่วมด้วยช่วยปลูกประจำนะคะและที่สำคัญก็ยังเอาพืชผักผลไม้มาให้มาให้พวกเราอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะก็รู้สึกว่าวันนี้คึกคักมากเลยนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อที่มานี่จะมีกันหลายทีมอย่างตัวอีฉันนี่ก็จะมีกลุ่มมาจากสำโรงค่ะ
ค่ะ
สำโรงนี่ก็จะประมาณยี่สิบกว่าคนที่ยี่สิบก็เพราะว่ามาทั้งทั้งสามีทั้งภรรยาก็ประมาณยี่สิบกว่าค่ะมา
ค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอะคะ
แล้วก็จะมีกลุ่มหนองว่าหนองว่าแล้วก็กลุ่มนาเยียแล้วก็อำนาจเจริญค่ะ
คะคุณเอง
ผักที่เอามาทางอำนาจเจริญเนี่ยจะเน้นเป็นสลัดนะคะกำลังปลูกอยู่เดี๋ยวนี้คือเป็นสลัดก็จะมีหลากก็มี red oak green oak แล้วก็มี baby cos แล้วก็ green cos อะไรพวกนี้ตระกูลสลัดทั้งหมดเลยทางสำโรงก็จะมีกะหล่ำปีมีมะเขือแล้วก็มีกะเพราโหระพา
อืม
ประมาณ
แล้วพอเพื่อนๆทราบข่าวนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่แบบ
ก็ดีใจทุกคนค่ะเพราะว่าเราตั้งใจก็อยากจะเข้ามาช่วยอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ดีใจก็ตั้งใจทำกันและทีนี้ก็ยังยังนัดกันต่ออีกพอวันศุกร์ที่จะถึงนี้เราจะเข้ามาทำอีกนะคะ
อ๋อจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ทั้งทีมหมดเลยค่ะทั้งสหกรณ์ทั้งอุทยานทั้งอำนาจเจริญอะไรก็มากันหมดค่ะ
อืม แล้วมาเห็นสภาพบ้านลาดแบบนี้เนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
วันศุกร์ มาก็โอ้สลดใจนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่ได้โดนน้ำท่วมแล้วก็มาเห็นก็เราก็อยากมาบุกเบิกเนาะอยากมาช่วยอยากมาทำให้มันสวยงามเหมือนที่ยังน้ำไม่ท่วมนะคะ
<chuckles> ค่ะ มาช่วยค่ะ เหมือนกับมาสับสานพลังกันนะคะคุณอา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ที่ที่ได้มาเนี่ยดีใจ
ค่ะ
ที่ดีใจที่เราได้เข้ามาทำนะนะก็อยู่ที่บ้านคือเป็นเครือแหของเราเป็นเครือข่ายของเราหรือที่บ้านอยากอยากจะมาช่วยนะคะก็เข้ามาได้ที่ที่มาช่วยกันปลูกช่วยกันบูรณะให้มันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนถ้าใครมีจิตศรัทธานะคะก็เข้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ดิฉันนางจำปาสุวาไกรประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านหนองเม็ก วันนี้เรามาปลูกผักในนามของตลาดเครือแหอุทยานบุญนิยม วันนี้ก็จะมีหลายกลุ่มมีทั้งกลุ่มมาจากอำนาจเจริญมาจากหนองว่ามาจากนาเยียมาจาก ตลาดสหกรณ์คือปกติแล้วเราจะมาพบกันเฉพาะเวลาขายผักแต่วันนี้เรามาขายผักก็เจอกันแล้วแล้วก็มาร่วมกันปลูกผักมันก็เลยทำให้บรรยากาศมัน คึกคื้นแล้วก็มีชีวิตชีวาเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ทำงานร่วมกันจะทำงานร่วมกันก็ปีละครั้งสองครั้งไม่เกินนี้ก็เลยทำให้วันนี้ทุกคนมีจิตอาสาที่จะมาทำให้ ราชธานีอโศกหลังจากน้ำท่วม แล้วน้ำลดลงแล้วเราจะทำให้มันเขียว ไปด้วยกัน มีความสุขค่ะที่ได้มีส่วนร่วมที่เราได้มาทำคือปกติแล้วคือความคิดของเราคือเรามีแต่เป็นผู้รับมากกว่าคือเรามาขายที่ตลาดบุญนิยมโอกาสที่เราจะเป็นผู้ให้ก็มีน้อยสำสำหรับที่นี่นะคะเราก็เลยถ้ามีโอกาสเราก็อยากมาช่วยเราก็อยากมาทำให้ให้มันดูดีซึ่งตรงนี้มันก็เป็นที่ที่ ทำให้พวกเราเกิด พวกเราเกิดได้แล้วตรงนี้ก็เหมือนกับ มันเป็นมันเป็นหลายๆอย่างมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเราก็ว่าได้ที่พวกเราเท่าที่พวกเราจะทำได้พวกเราก็เลยชวนกันว่าหลังจากน้ำลดเราก็จะมาช่วยกัน พลิกฟื้นฟื้นฟูให้มันดีขึ้น ให้ดูดีแต่ก็ ถือว่าขอเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่มาช่วยก็แล้วกันค่ะ
คะมาทำงานวันนี้
อ๋อวันนี้รู้สึกดีใจมากภูมิใจแล้วก็มาได้มาทำงานอยู่ที่นี่
อืม อืม
ค่ะ
แล้ว
ไอ้พ่อท่านให้มาทำก็เลยมาช่วย
อืม
ดีดีใจมากก็มาทำได้หลายคนก็สนุกดี
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ จากที่ได้รับชมบรรยากาศแล้ว สนุกกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันออกทั้งแรงกายและแรงใจในการทำงาน สิ่งหนึ่งที่ได้วันนี้คือ การสานพลังกับหมู่มิตรดี เป็นคนวรรณะเก้า เลี้ยงง่าย บำรุงง่าย แล้วพบกันในโอกาสต่อไปนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หอมไอดินนะหอมกลิ่นรวงข้าว ในหลวงพาเราทำเกษตรอินทรีย์ เจือจานจ่ายแจกละขายแต่พอดี ความรู้ใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปัน